ดูทุกคนกำลังจ้องน้ำอยู่เขาสามารถดำน้ำลงไปแล้วอุ้ย ดูแม่บุ๊กดิทุกคนโอ้โหใส่พริกเยอะมากรอดไม่รอดมา ครับผมทำมั่วๆงูงูปลาปลาแต่รสชาติถูกปากเราอุ้ยพริกป่นท่วมอย่างนี้เลยเหรอ
มาตามสูตรบีบีนะ
เอาหมดเลย
มาม้ามายืนจำสูตรเร็วทำให้ป้ากินวันหลังแม้แต่แม่บุ๊กยังทำไม่เป็นเลยตอนเนี้ย
อ่าบุ๊ก
อร่อย
นี่ไง
อ่ะเรามาดู
มากทุกคนจะบอกว่าแค่น้ำจิ้มพริกป่นเขาเนี่ยกับข้าวสวยร้อนๆอ่ะ
ก็อร่อยแล้ว
ใช่
โอ้ทุกคนดูดิสูตรเข้มข้นน่ะ
อืม
มันเหมือนจะแบบวิธีทำเขาจะมั่วๆนะทุกคนแต่ออกมาอร่อย นี่
อืม
กินแบบนี้
มัม <laughs> จุ่มคนเดียว
จุ่มอย่างนี้เลยอืมอ่ะอาปากครับ
ร้อนชิบหาย
ร้อนชิบหายทุกคนคืออากาศร้อนมากบีร้อนไหมลูก
ป๊าป๊า
อะไรคะ
อากาศมันร้อนบีบีอยากเล่นน้ำ
อะไรโอ้ยเหมือนรู้ว่าเราซื้ออะไรมาให้นี่ทุกคนเฮียซื้อสระว่ายน้ำให้บีบีทุกคน
บีบีไปเปลี่ยนชุดเลย
แล้วดูแม่บุ๊ก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ความหมดพัง นี่อันนี้เป็นสระน้ำพุให้น้องบีบีโอ้โหดูน้ำพุดิ โอ้ยดีใจ ดีใจทุกคนดูดิ
มามา
ไปนอนไปนอนได้แล้วไม่ต้องเล่นไปนอนไปนอนลูก
ไปสิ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 
อ่ะไปเร็วดิใครอยากเล่นเฮ้ยเฮ้ยได้เล่นแล้ว
บีระวังเปียกนะบีบีระวังเปียก
โอ้ทุกคนคือสระนี้ดีมากอ่ะดูดิเป็นน้ำพุรอบเลยอ่ะ อุ้ยชอบชอบโอ้โหทุกคนตอนนี้คือใช้สายยางสองอันแล้วฮะเดี๋ยวน้ำไม่เต็มบีบีป้าถามหน่อยจะได้เล่นกี่โมงวันนี้ สองโมงใช่ไหมแล้วเมื่อไหร่น้ำจะเต็มอ่ะอีกนานไหม ฮะ อีกนานระหว่างที่กำลังเติมน้ำใส่สระนะฮะให้น้องบีบีเล่นเดี๋ยวไปดูแม่บุ๊กกำลังเตรียมทำอาหารให้พวกเราได้ดูกันทุกคนวันนี้บอกเลยว่าอือแซ่บแน่นอนแล้วมีน้ำจิ้มรสเด็ดที่ทุกคนแบบว่าเรียกร้องมากเลยคือน้ำจิ้มพริกป่นฝีมือแม่นะฮะว่าเราทำยังไงโอ้โห ไดโนเสาร์มาแล้ว
สำหรับวันนี้
ครอบครัวตัวบี
ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ
ไม่ไป ตอนแรกบอกเพื่อนๆว่าอะไรบ้างจะพาไปดูมาเตรียมของในครัวไม่ต้องพาไปแล้วออกไปเองแล้วเมนูที่เราจะทำในวันนี้ทุกคนวันนี้สบายแล้วน้องบีบีมีสระน้ำเล่นแล้วไม่เข้าไปวุ่นวายในครัวแล้วมีความสุขดูดิ
บีบีปาพอแล้วลูกปะ
มาเลิกแกล้งเด้
บีมา
มาเอาเข้าบ้านเลยเอาเข้าบ้านเลย
บีไปเลยอาบน้ำก่อน
บีมาเอาเข้าบ้านเร็ว
ไปเต้นก่อนเต้นก่อน
เต้นก่อนเต้นก่อนจีซูก่อน ตึงกะดึงจึงดึงดึง เมนูที่เราจะทำให้เพื่อนๆได้ดูในหน้าร้อนนี้นั่นก็คือทะเลจิ้มจุ่มซุป เนี่ยแม่บุ๊กชอบเป็นลม
หมาหน้าร้อนเรากินจิ้มจุ่ม
มันร้อนด้วยอะไรมาซื้อสระน้ำมาแล้วเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วมาโดดน้ำได้ไงไง
กินตรงนี้เลยได้ไหมคะริมสระเลยได้ไหมคะ
เอาปะล่ะเออเดี๋ยวมาตั้งโต๊ะกินริมสระกันไปไหน
ร้อน
ทะเลจิ้มจุ่มซุปต้มแซ่บทุกคนไม่พอเราจะกินกับน้ำจิ้มพริกป่นสูตรเด็ดนะดูทุกคนกำลังจ้องน้ำอยู่เขาสามารถดำน้ำลงไปแล้วอุ้ย อุ้ยบีบีเก่งมากบีดำน้ำได้เหรอมาขอดูอีกรอบได้ไหม ขอดูอีกรอบนึงอ่ะอ่ะมาทุกคนดูนะครับจับตาดูนะครับ บีเก่งมากครับไปแล้วครับเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ทีเดียวเร็วๆให้เพื่อนๆได้ดูหน่อยเพื่อนๆอยากเห็นอ่าเดี๋ยวทุกคนดูไปเรียนดำน้ำมาโอ้ เฮ้ยบีดำน้ำได้เหรอเก่งมากเลยอะ
วัตถุดิบมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ซุปต้มแซ่บนะฮะมาถึงปุ๊บต้มน้ำอย่างนี้ก่อนเลยแล้วก็ใส่ซุปก้อนทำง่ายๆแม่บอกว่าทำได้ทุกคนแบบนี้
ใช่ค่ะ ต้อง ใช่
ใส่ซุปก้อนลงไปแล้วก็มีผงปรุงรสนิดๆหน่อ่ย
แล้วก็ผงปรุงรสค่ะใช
เราไม่ได้ความหวานจากกระดูกเราก็ต้องใส่แบบนี้แทน
ๆอ๋อ เพราะว่าปกติเราต้มมันจะใส่กระดูกใช่ไหมแม่เสร็จแล้วก็ใส่อะไรต่อคะ
ตะไคร้ค่ะ
อ่าตะไคร้นะครับไม่ใช่ตะไคร้
ใช่
ใส่ลงไปจ้าโอ้โหซุปต้มแซ่บทำง่ายๆทำได้ให้กี่บาทคะ ขอบคุณครับแล้วก็ใส่น้ำปลาตาเป่าฮื้อครับทุกคน
รู้ใช้ทั้งประเทศ
ใช่อันนี้จะบอกว่าหัวน้ำปลาแท้
ใช่ค่ะ นี่นะคะ
หนึ่งช้อนค่ะขอช้อนได้ไหมอะ
อันนี้ไม่เค็มอันนี้จะช่วยช่วย
ไม่เค็มใช่ไหม
ช่วยเป็นตัวชูชู
<laughs> แม่ไปยืนนู่นไหม
อันนี้ใส่เท่าไหร่ก็อร่อย
สองช้อนครับกินสไตล์บ้านเราไปครับอืมอย่างเงี้ย
ช้อนไปเออนั่นแหละไป
บาสอะอยากทำอะไรป่ะทำใส่ถุงแล้วฟรีซ
อืม
แล้วก็ส่งให้เพื่อนๆกิน
มึงไม่ต้องไปทำให้เขากินทำกินเองเถอะเป็นไงบ้าง
จริงทุกคนทำใส่ถุงแล้วฟรีซเนาะเฮ้ย
อืม ป้า
โอ้
อะไรทำไมหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
เอ้ยอร่อยมาก
อร่อยมาก
ยังไม่เสร็จเลย
ลองชิมดูค่ะ
เฮ้ยแค่นี้อร่อยแล้วเหรอ
เพราะว่าน้ำปลาขวดเนี้ยมันช่วยได้ทุกอย่าง
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยอะไรวะยังไม่รู้สักรสชาติเลยเลยอะ
รู้จักเหรอ
รู้สักอะ รสชาติตอนนี้มันจะกลมกล่อมกลมกล่อม
ถูกต้องค่ะ
หลังจากนั้นใส่น้ำตาลปึกลงไปก้อนเดียวพอมันก็คือน้ำตาลปี๊บนั่นแหละ
อันนั้น
ก้อนเดียวพอ
อันนี้รู้ป่ะมาไปซื้อมาจากสวนเลยนะ
อ่า ส่วนอะไร
สวนที่เขาทำอ่ะ
น้ำตาลปึกเนี่ยเหรอ
เขาเคี่ยวให้เห็นเลย
เฮ้ย
ที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกหรืออะไรเนี่ยเออเขาไป
อ๋ออันนี้คือแม่ไปซื้อแบบว่าที่เขาเคี่ยวมาเลยนะเอาละทุกคนนี่มามาว่าวันนี้อร่อยไหม
อืม มากค่ะเพราะว่าแม่มาคุมทุกคน
มากเลยเหรอ และที่สำคัญทุกคนวันนี้แม่จะมาทำน้ำจิ้มพริกป่นสูตรเด็ดอันนี้เด็ดมากๆทุกคนนี่ทุกคนมะนาวแบบว่าใช้แบบว่าสดๆเลยนะตอนนี้ลูกกี่บาทครับมะนาว
ใช่ สิบหกบาทค่ะทุกคน
สิบหกบาท
ใช่ค่ะ
โอ้โหแพงมากทุกคนนอกจากไฟจะแพงแล้วมะนาวก็ยังแพงตามไปด้วย
ต้อง
นี่ฮะทุกคน
ปิดแก๊สแล้วนะคะ
โอเคหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บใส่นี่เลยฮะทุกคนเป็นพริกขี้หนูเอาไปปั่นแบบไม่ละเอียดมากนะ โอ้โหแซ่บๆแล้วเอาทะเลของเรามาจุ่มอ่ะทุกคน นี่ต้มแซ่บของเราแล้วก็บีบมะนาวสด
ก็ ถูกต้องค่ะ
ลงไปเลยครับเปรี้ยวๆเลยขอหมดนี่เลยมะนาวมันแพงใส่ให้หมด
ทั้งเปลือกเลยไหมคะ
เอาเปลือกลงไปด้วยมะขมไหมถ้าเอาเปลือกลงไป
มันจะขม
ดูแม่บุ๊กดิทุกคนโอ้โหใส่พริกเยอะมากอันนี้เป็นมื้อเย็นของเราเนาะวันนี้เลยไม่ได้กินข้าวกันเลย
ใช่ค่ะ ต้อง
รอมื้อนี้เลยทุกคน
อืม ขอว่าชิมให้หน่อยค่ะ
อ่าได้ถ้าเฮียชิมต้องช้อนใหญ่ๆแบบนี้จะได้รู้รสนี่ โอ้โหนี่คือเสน่ห์ปลายจวักที่ทำให้เฮียติดแม่บุ๊กจนถึงทุกวันนี้แหมอวยกันเข้าไป จากผู้หญิงที่ทำอะไรไม่เป็นทุกวันนี้ก็ยังทำ
ไม่เป็น
ครับผมทำมั่วๆงูงูปลาปลาแต่รสชาติถูกปากเราแม่มาแล้วแม่ลองชิมน้ำซุปหน่อย
ฮะ
ชิมน้ำซุปก่อน
เป็นน้ำซุป
ว่าเป็นยังไงบ้างฝีมือของลูกสะใภ้ เอาละ
อร่อยมาก
ตื่นเต้นไหม เอาละครับตึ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 บ
อืม
ดีไหม
อร่อยที่หาย
<laughs> อร่อยชิบหาย นู่นยืนยิ้มอยู่ฝั่งนู้นนู่นอร่อยชิบหาย
อร่อยค่ะ
อร่อยก็บอกอร่อยอ่ะน้ำจิ้มพริกป่นจับฉ่าย มีแค่นี้เองทุกคน
แค่นี้เองค่ะ
อ่ะมาถึงใส่พริกป่นลงไปเลยครับ
บัตรใช้เยอะใช่ไหม
แล้วแต่แม่เลย
อ่ะ
ป๊าป๊าตามสูตรดีๆนะ
อุ้ยพริกป่นท่วมอย่างนี้เลยเหรอ
เอาหมดเลย
มาม้ามายืนจำสูตรเร็วทำให้ป้ากินวันหลังแม้แต่แม่บุ๊กยังทำไม่เป็นเลยตอนเนี้ย
อ่ะบุ๊ก
อร่อยมาก
นี่ไง
อ่ะเรามาดู
จะบอกว่าแค่น้ำจิ้มพริกป่นเขาเนี่ยกับข้าวสวยร้อนๆอ่ะ
ก็อร่อยแล้ว
ใช่
ใช่
นี่พริกป่นเสร็จน้ำปลาต้องเป็นเป่าฮื้อเท่านั้น
มาว่าไม่พอนะถ้าพริกเยอะขนาดเนี้ยขวดนึงเนี่ย
ใส่ไปเรื่อยๆ
น้ำปลาขวดเนี้ยถ้าทำอะไรไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะ
ทำไมทำอะไรไม่ต้องทำอะไรแล้ว
มันคือมัน มันคือครบแล้วอ่ะมันไม่เค็มมันไม่โดดมันไม่อะไร
ใช่ไหม อืม
แม่บุ๊กจะบอกว่าน้ำปลาหมดแล้วนะคะมีขวดเดียว
ปลาหมดไปเอาของแม่เลย
น้ำปลาหมด ไปเอาน้ำปลามา
เอาของแม่มา
โอเคทุกคนน้ำปลาใส่ไปทั้งหมดหนึ่งขวดเลยครับ
ไม่ใช่มันเหลือครึ่งขวดแล้วทุกคน
<laughs> แล้วก็ใส่
ตังปี๊บ
น้ำตาลปี๊บแบบเป็นปึกแบบนี้ลงไปนะทุกคนมันเหมือนจะแบบวิธีทำเขาจะมั่วๆนะทุกคนแต่ออกมาอร่อย พอส่วนผสมเข้ากันดีเสร็จปุ๊บขาดไม่ได้คือ
มะนาวค่ะ
สองลูกนะครับอันนี้
สี่ค่ะ
สี่ลูกได้แค่นี้
ใช่
ตอนนี้มะนาวแพงมาก
โอ้โห
ต้องทำใจเลยอะ
น้ำจิ้มจับฉ่ายพริกป่นเสร็จเรียบร้อยครับน่าใส่ขวดขายมากนี่ทุกคน แซ่บๆเอามะม่วงจิ้มก็ได้
มันเกี่ยวอะไรกับมะม่วง เป็นไหม
ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยขออนุญาตไปจัดจานก่อนครับไป เอาล่ะทุกคนดูฮะตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยครับแม่บุ๊กกินแล้วกับแม่
อร่อยมากทุกคน
โอ้โห
นะคะเดี๋ยวเอาน้ำจิ้มให้แม่
ทุกคนฮะ โคตรน่ากินเดี๋ยวให้ดูว่าเบื้องหลังตรงนี้มีอะไรบ้าง
อะไรมั่ง
ทุกคนดูฮะแม่ทำน้ำจิ้มอันนี้มากินกับไข่เจียว
โอ้โหเดี๋ยวจะป้อนเดี๋ยวป้อน
อันนี้โคตรเด็ดเลยเนี้ยและอันนี้คืออะไรอะข้างบนเนี่ยไม่ต้องกินใช่ไหม
กินเดี๋ยวได้กินทีหลัง
อ่ะ ทุกคนดูนี่ครับนี่ครับทะเลของเราอยู่บนออนไอซ์แล้วก็น้ำซุปนี่ครับโอ้โหเปิดเลยเปิดแก๊สเลยส่วนแม่ก็กินข้าวกับน้ำพริก ระหว่างที่รอน้ำซุปเดือดกินไข่เจียวก่อนนี่เป็นไข่เจียวระเบิดนะไข่เจียวฟูนี่
โอ้โหป๊าป๊าช่วยตัดเลยค่ะ
เจียวมาเผื่อ
ป๊าป๊าจับให้หน่อยค่ะ
มามีวิธีเจียวใหม่ละ
เอาละ โอ้โห นี่แหละเด็ดตรงนี้แหละเสร็จแล้วก็ราดน้ำจิ้ม
ไม่ต้องแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ
แค่นี้เลยเหรอ
เฮ้ยใส่จิ้มดิ
อืม
ไม่อยากให้ใส่
ใส่น้ำจิ้มเถอะ
อืม กรอบมาก
<laughs> นี่ทุกคน กินอันนี้รอครับน้ำจิ้มอันนี้คือต้องไปทำแล้วกินกับข้าวสวยร้อนๆแบบเนี้ย
ใส่เยอะไปเปล่า เห็นข้าวด้วยเหรอ
นี่คือข้าวเย็นของบ้านเรานะ ยังไม่ได้กินข้าวกันเลยนะวันนี้
ยังต้องลองท้องก่อนไง
ทำอาหารไปสั่นกันไปอ่ะมือสั่นกันอยู่อย่างเงี้ยหิว
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
มา
ได้ได้
<laughs> นี่
มาเจียวเผื่อ
น้ำจิ้มพริกป่นของเราน้ำจิ้มพริกป่นจับฉ่ายไปทำตามทุกคนถ้าไม่ทำอยากกินบอกมาคอมเมนต์มาเดี๋ยวทำใส่ขวดขาย เอาแล้วทุกคนน้ำเริ่มเดือดแล้วครับไปครับปลาหมึกลงไปเลยแม่กินอะไรปู
ไม่ มากินหมูกับผัก
ลงไปเลยครับเออเรามีหมูด้วยนี่ทุกคนไม่ได้มีทะเลอย่างเดียวนะมีหมูหมักด้วย
เอาลงไปเลยไหมคะ
เอาหมูเอาหมูกับวุ้นเส้นอ่ะ
ลงเลยไหม นี่
มันจะเดือดไหมอ่ะ
ลงไปเลยครับหมูหมัก
โอ้โหชิ้นยัง
เอาละแล้วจิ้มกับน้ำจิ้มพริกป่นนะโอ้โหแม่งโคตร
ไปอย่าเพิ่งคนนะ
เดี๋ยวเพิ่งคนนะคนนะข่าวนะ
โอเคไว้อย่างงี้เนาะ
ใช่
มาปลาหมึกอยู่นี่
หมูจุ่มที่แท้จริง
ตกลงหมูจุ่มหรือทะเลจุ่ม แซลมอนลงไปครับ นี่ กุ้ง
น้ำจิ้มพริกป่นอ่ะทุกคน
แล้วที่สำคัญทุกคนวันนี้ที่เรากินเลยเนี่ยคือนี่เลยแม่
อืม
กุ้งหวานจุ่มแค่นี้พอ
อืม
อ่าแค่นี้พอเลย
มันอร่อยขนาดเนี้ย
นี่
อืม
กินแบบนี้
มัม <laughs> จุ่มคนเดียว
จุ่มอย่างนี้เลยอืมอ่ะอาปากครับ นี่
เดี๋ยวก็ตบเลยพริกเหลือนิดนึง
อืม
เอาผัก
กุ้งตัวใหญ่ๆครับทุกคนนี่ลงไปเลยครับ ทะเลจุ่มทำกินกันในครอบครัวนะ
อืม
รวมตัวกันแล้วก็นั่งทำกินกันโคตรอร่อย
ใช่ ไม่ต้องไปมาก
ปกติเป็นปกติเป็นหมูจุ่มใช่ไหมวันนี้เราก็มีหมูทุกคนแต่เราใช้ชื่อทะเลด้วย
มีแซลมอน
อ่าแซลมอนลงไปปูกุ้งปลาหมึกหอย
ปู
นี่ นิวซีแลนด์จ้าเราต้องเอาแต่นี่ลงไปเนาะ แม่กินไหม
อืมใช่ใช่
นี่ลงไปเลยครับ
ไม่เอา มาจะกินกินผัก
แม่ป๊าป๊าผักแม่ได้แล้วนะคะเห็ดกับผักได้แล้วนะคะ
เอาละ อ่ะมาตักให้แม่ก่อนเลยแม่บอกแม่
เอาผักมา
เห็ดเข็มทองไหมคะแม่
ชอบกิน
เอาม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 า
เห็ดเข็มทอง
เห็ดเข็มทอง
มา ผักบุ้ง
บุ้ง
โอ้โห
โอ้ไม่มีการเด็ดเลยเนาะ
ไม่มีครับวางใส่ไปเลยครับผักบุ้ง
พันคอเปล่า
มีวุ้นเส้นด้วย
เอาวุ้นเส้นด้วย
แล้วแม่จะราดพริกป่นเลยป่ะอย่างเงี้ย
ราดเลยครับ
นี่ของแม่ ใส่มาเลยครับนี่
เอาแห้งมา
อ่ะแล้วก็ราดน้ำจิ้ม
นี่น้ำจิ้มอย่างนี้
อ่ะราดอย่างนี้เลยทุกคนครับนี่ฮะ
มาจะราดเองนะ
บัตรราดให้แม่
มึงยุ่งกับไม้อีกแล้วนะ
ดูทุกคนนี่ครับโอ้โห
พอ
ฉ่ำๆเลยแม่
มันน่ากินมาก
สั่ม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 
สั่น มา
สั่มสั่ม
น่ากินที่สุด
ไข่เจียวกี่ฟองวันนี้
สามสี่ใบอ่ะ
สามสี่ใบหมดไปเรียบร้อยครับมากินกุ้งหวานก่อน
เชื่อไหมว่าสิบฟองก็หมดอ่ะ
กินกุ้งหวานก่อนค่ะอ่ะ
นั่งกินกัน
นะ
ลงให้อ่ะ
เวลาเราไปร้านอาหารเราชอบสั่งนะเนอะ
ใช่
แปลกมันขาดไม่ได้นะไข่เจียวเนี่ยจริง
แล้วเราก็จะอ้างว่าให้ดี
ไอ้
เออ
กินกันเอง โอ้ย
อืม
ฟ้ามีคนอยากรู้ว่าเวลาบ้านเราอ่ะไปกินข้าวกันเยอะๆอย่างเงี้ยใครจ่าย
หารกัน
หารค่ะ
เออมีคนชอบคอมเมนต์เยอะมาก
ใช่ถามเยอะมาก
เอาหารครับ
บอก
จ่ายกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าเออจ่ายกันยังไงคะต้องบอกทุกคนนะว่าเราหารกันนะเราไม่ได้แบบให้ใครจ่ายคนนึงนะ
อ่า
ใช่เราเป็นสามพี่น้องไง
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นแม่ไปเที่ยวเราก็จะหารกันสามคน
ใช่ ถูกต้องหารให้แม่นี่วันนี้ต่อไปเลยโอ้โหแม่ดูดิ
ใช่
กุ้งหวานทุกคนหาซื้อได้ที่แมคโครบอกเลย
อืม
อ้าว
อืมนี่ของแม่บุ๊คครับไปครับ ราดลงไปบนเห็ดเข็มทองแบบนี้ วันนี้ที่อร่อยเลยคืออันนี้เลยจริงๆทำให้อาหารอร่อยมากขึ้น
มาว่ามันจะหล่นนะ
ไปจ้า
แม่ก็แค่ทำใหม่นะคะ
ไม่ได้แล้วค่ะ
หมูเบรกแตกแม่ยังทำให้ใหม่ได้เลยค่ะ
โอ้โหไม่เอาแล้วอันนี้อันนี้คือมันทะเลาะกันเองนะเล่นกันเองไง
อื
อืม
มเป็นไงไอเมนูหมูเบรกแตกอะทุกคนที่เราทำกันอะเรากำลังตั้งโต๊ะอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะเคยเล่าไปแล้วเนาะแล้วเฮียเล่นกับแม่บุ๊กเล่นหยอกเย้าเขาคอกันคว่ำแตกหมดทั้งจานเลยแม่คิดว่าเราหกจริงอะ
อืม ใช่
พอมาดูกล้องวงจรปิดเห็นเราเล่นกันปุ๊บโอ้โหขึ้นเลยทีนี้
ขึ้นเลยสายไปทำให้ใหม่
เออ
อืม
นี่แม่กุ้ง นี่ครับกุ้งตัวใหญ่มากแม่
กุ้งมันไม่กินนะมันกินหมูอ่ะ
เนี่ยค่ะปลาลูก
ลองดู
โอเค
หมูเนี่ย
สุกแล้วค่ะ แม่ขอจานหมูหน่อย
อ่ะมา
โอ้โหหมูมันแบบมันเด้งเลยอะ
อืม
โคตรน่ากินอะวันนี้
สุกก็เปล่า
วันนี้เสาร์อาทิตย์เลยอะแม่
สุกไหมนี่
สุก
สุกนะ
โอ้โหน้ำเดือดขนาดนี้นี่ทุกคนจุ่มไปครับ
ต้องกินผักด้วย
โอ้โห ช่ำๆ
อร่อยนะ
หมูนุ่มมากอะอร่อยมากวันนี้มาแซลมอนค่ะ
มันร้อนไงต้องค่อยๆกิน
ให้แม่ด้วยค่ะเอาให้แม่
แม่แซลมอน รักแม่ให้แซลมอน
มันสุกไหมล่ะบัส
แม่ครับ
ป๊าป๊าวุ้นเส้นนะคะแม่ชอบกิน
วุ้นเส้นมาแม่
อุ้ยแม่วุ้นเส้นดีมากเลยยี่ห้อเนี้ย
มาแม่มา
อ้าวยี่ห้อนี้ไงมาเลือกไง
มามาแม่มา
เออ
วุ้นเส้น
อ่ามามันไม่อืดไงบุ๊ก
เอาละ
ใช่ดีมากเลยค่ะ
เส้นมันเหนียว
ถือว่ากินข้าวไปพร้อมกับพวกเรานะทุกคน
จำไว้ มังกรทอง
โอ้โหหมูชิ้นนี้มาม่าเอาป่ะ
ยังค่ะป๊าไปก่อนเลย
มาก่อนเลยนะ
ได้ค่ะ
นี่ทุกคน
มาละกวดถ้วยน้ำจิ้มหกใช่ไหม
ทุกคนดูนี่
จริงแม่ถือไว้ก่อน
มันยิ่งชีช้อยอยู่นะ
<laughs> มาครับนี่ฮะ อืมไม่กินทะเลเราได้ปะกินหมูจุ่มได้ไหม
มันกลายเป็นหมูจุ่มแล้ว
นี่ ไม่โคตรเด็ดเลยอันเนี้ย
กี่คะแนนคะ
ให้สิบเต็มสิบเลยน้ำจิ้มเนี้ย
อร่อยมากเลยเนาะ
อืม
ปกติต้องกินกับน้ำจิ้มสุกี้ใช่ปะ
อืมต้องกินน้ำจิ้มแจ่ว
อันนี้แม่ไปเอาสูตรคิดเองเหรอคะ
กินเองค่ะ
โอ้โห
มาทำเองหมดนะมาไม่ค่อยได้ใครไปเอากับใครมานะ
เก่งมาก
แบบทำเองคิดเองใส่เองแค่ม้าไปกินครั้งสองครั้งมาก็จำมาหมด
แม่เขาชอบไปดูร้านอาหารแล้วทำ
อืม
กลับมาทำที่บ้านให้ลูกๆกินเลย
แล้วรสคนละรสนะ
นี่หอยแมงภู่นิวซีแลนด์
อือหือ
อืม
มันไม่ใส่ขวดโหลอ่ะ
ทะเลจุ่มอยากใส่ขวดขาย
ไม่ใช่เห็นเขาใส่ขวดจิ้มกันนะ แก้วอ่ะ
นี่ฮะปลาหมึกลงไป อ๋อแบบมันเป็นน้ำจิ้มแบบเทอะไรอย่างนั้นเลยเหรอ
เออเห็นเขาชอบใส่กัน
มาม่าขาแซลมอนค่ะ นี่ค่ะปลาหมึกสุกยังอะ
เอามอนให้แม่
อัลมอนด์เดี๋ยวเนาะนี่
ย่อยง่าย
หมูไม่ค่อยกิน
วันนี้ป้าเหนื่อยว่ะแม่ดูดิ
เหนื่อยมาก
ต้องถือน้ำจิ้มข้างนึงอย่างเงี้ย
เออวางไหมเดี๋ยวกลัวหกอ่ะ
โอ้โห
หกนี่หมดเลยนะมันยิ่งชีช้อยอยู่นะ
ถ้าความนี่คือจบแล้วนะอืม อื
ตอนแรกรู้ป่ะทุกคนเมนูนี้น้ำจิ้มจะไม่ใช่อันนี้นะเราจะทำอะไร
แจ่วไข่สดค่ะ
น้ำจิ้มแจ่วไข่สด
อืม
แต่พอเจอแม่ปุ๊บให้ทำอันนี้เลยบุ๊กบอก
ใครอยากกินคอมเมนต์กันเข้ามานะ
ใช่เดี๋ยวแม่ทำใส่ขวดขายครับ
ขวด แต่ต้องเป็นพันขวดขึ้นนะ ถึงจะคุ้ม
แม่มา
อะไร
ปู
ไม่ไม่ขี้เกียจแทะ
ไม่มีใครกินปูเลยเฮียกินเอง
ไม่มากินกินกันก่อน
เอาวางไว้ก่อนให้หายร้อนก่อนกุ้งลงไปจ้า กุ้งลงไปจ้าหัวกุ้งนี่เราทำมาวางให้สวยงามนะ นี่ หอยมันอร่อยอ่ะแม่ไม่ลองหอยเหรอ
นะ
นี่ทุกคน หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ก็หาซื้อได้ง่ายๆที่ห้างทั่วไป ถ้าเป็นหอยแมงภู่ไทยอ่ะมันจะตัวเล็กกว่านี้เนาะ
ใช่
หอยแมงภู่นิวซีแลนด์จะตัวใหญ่
ทู่ไทยอร่อย
อืม ลงไปครับคือบุ๊กกินอะไร
มันร้อนค่ะแป๊บนึง
<laughs> ก็ค่อยกิน
กินวุ้นเส้นกับน้ำจิ้ม
วุ้นเส้นอร่อยมากค่ะ
ขอกินคำได้ไหมคะโอ้อร่อยนะ
ใช่เอาแล้วบุ๊กไม่ได้ซื้อยี่ห้อนี้เหรอ
มันร้อนแป๊บนึงค่ะ
นี่วุ้นเส้นยี่ห้ออะไรอ่ะ
มังกรคู่
มังกรคู่
จะบอกมังกรทอง
ร้อนนะ
มันไม่เหนียวมากไง
เฮ้ยน้ำจิ้มม้าอร่อยนะเนี่ย
ใช่มาเอามาเพิ่มค่ะว่ามันเผ็ด
อ้าว มันต้องเพิ่มก่อน
ปูลงต่อครับนี่ โอ้โห นี่ทุกคนกุ้งหวานลองไปซื้อมากินดูครับ โคตรอร่อยทำซูชิก็อร่อยเนาะ
ใช่ใครชอบไปกินคะ
มาม้าไงไปกินร้านซูชิทุกคนแม่บุ๊กสั่งแต่กุ้งหวาน
อร่อย
อือหือแม่ มาต่อครับ โอ้โห หมูหมักเป็นแผ่น เนี่ยชอบนะแบบว่าบรรยากาศแบบแม่มากินแบบเนี้ยปกติแม่เขาไม่มานะ
มันจะพูดให้มันมีเรื่องมีราวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเธอมึง
พูดว่ามีเรื่องมีราว
ให้มีเรื่องมีราว
วันนี้แบบแม่น่ารักมาก
อยากร้อนกว่านี้ไหม
อยากกินปู แม่ง
อะไรก็หล่นช้อนก็หล่น
มาอันนี้เด็ด ตอนนี้คือแม่ปูก็จะก้มหน้าก้มตากินเลยนะแม่เดี๋ยวแกะให้ไหม
ไม่เอา จิ้มจางๆแล้ว
ทุกคนครับ มาครับนี่ฮะโอ้โหเฮียรอนี้เลยเนี่ย
เดี๋ยวแสบกระเพาะ
ปูนี่คือเด็ดตามด้วยปลาหมึกหน่อย ทุกคนปลาหมึกตัวขนาดเนี้ยพอจุ่มเราเหลือตัวแค่เนี้ยแม่
มันจะหดอ่ะ
มันเหลือตัวแค่เนี้ย
ตอนแรกป๊าป๊าบอกให้เอาตัวเล็กกว่านี้นะคะ
โอ้โหก็ไปเลยนั่นน่ะมองมองไม่เห็นเลยอะถ้าเอาตัวเล็ก
โอ้โห
หมึกกระตอย
กว่านี้มา บึกกระตอย
มันก็ต้อยหดเก่ง
โอ้โหเนี่ยตัวขนาดนี้ทุกคนเหลือแค่เนี้ย
มันโดนความร้อนแล้วมันจะหด
อืม
เหมือนของเองอ่ะ
หมึก อันนั้นไข่
อันนั้นโดนความร้อนแล้วจะหด
แม่กินเร็ว
กินอยู่นี่ไงไม่ไหวแล้วพักก่อน
แซลมอน
เอาแซลมอนเอา
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครอบครัวเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้
ครอบครัวตัวบี
ขออนุญาต
ลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย